เป็นการทดสอบความเชื่อของคนอิสราเอลและว่าให้พิสูจน์ดูว่าเขาเต็มใจที่จะทำตามพระบัญชาของพระเจ้าอย่างครบถ้วนไหม ถ้าเป็นพวกขบฏหรือเป็นพวกโคลาบอกว่าอะไรพิธีบ้าๆอย่าให้ไปรบกับใคร คงจะบ่นแล้วนะคงจะว่าหรือต่อว่าอย่างรุนแรงแล้ว ตรงนี้เรามองเห็นว่าสุดท้ายคือการเป่าแตรหรือเป่าเขาแกะ มีความเป็นพิเศษแน่นอน เพราะว่าแตรที่ชาวอิสราเอลเป่าในสงครามนี้เป็นแตรเดียวกันที่ใช้ในศาสนพิธีในพระวิหารของพระเจ้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อเตือนใจให้รู้ว่า เขาชนะหรือชัยชนะของเขาได้มาจากพระเจ้าโดยตรงไม่ใช่กำลังไม่ใช่ทหารของพวกเขา ครับ กำแพงเมืองไม่สามารถต้านโยชูวาได้โดยเหตุผลข้อต่อไปคือเหตุผลประการที่สี่ เพราะโยชูวาจัดระเบียบ ประชาชนตามพระบัญชาของพระเจ้า ตรงนี้จัดระเบียบประชาชนตามพระบัญชาของพระเจ้า ขอผู้ชายมีส่วนร่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับขอผู้ชายอ่านข้อหกถึงข้อสิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนะผู้ชายข้อหกถึงข้อสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม
ฝ่ายโยชูวาจึงเรียกปุโรหิตมาสั่งว่า จงยกหีบพันธสัญญาขึ้นไป ให้ปุโรหิตเจ็ดคนถือแตรเขาแกะเจ็ดคันเดินนำหน้าหีบแห่งพระเจ้า และท่านสั่งประชาชนว่า จงออกเดินรอบเมืองนั้น ให้ทหารถืออาวุธเดินข้างหน้าหีบแห่งพระเจ้า เมื่อโยชูวาบัญชาแก่ประชาชนแล้ว ปุโรหิตเจ็ดคนที่ถือเขาแกะเจ็ดคันต่อพระพักตร์พระเจ้า และมีหีบพันธสัญญาแห่งพระเจ้าตามเขามา และทหารถืออาวุธเดินอยู่หน้าปุโรหิตผู้เป่าเขาแกะ และกองระวังหลังก็เดินตามหีบฝ่ายเขาแกะก็เป่าด้วยไป แต่โยชูวาบัญชาประชาชนว่า ท่านอย่าหัวเราะอย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่าน อย่าให้ถ้อยคำหลุดจากปากของท่านทั้งหลายเลยจนกว่าจะมาถึงที่ข้าพเจ้าบอกให้ท่านหัวเราะท่านจึงหัวเราะกัน ให้หีบแห่งพระเจ้า คือเวียนรอบหนึ่งเที่ยวเขาก็กลับเข้าค่ายนอนค้างคืนอยู่ในค่ายนั้น
ครับขอบคุณมากครับเราเห็นว่าเป็นอะไรที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกพระเจ้าสั่งอย่างนี้แล้วพระเจ้าก็บอกประชาชนอย่างนี้แล้วก็ก็ไปทำอย่างนี้แล้วก็บอกอีกครั้งหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะรู้ว่าแน่นอนครับทุกกองทัพต้องมีการจัดการกองทัพให้มีประสิทธิภาพ โยชูวารวบรวมประชาชนมาไม่ใช่รวบรวมทหารมานะดูดีแล้วก็ทบทวนสิ่งที่เขาต้องทำอย่างต่อเนื่องกับประชาชนว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องเดินทั้งนี้รอบต้องเดินทั้งนี้รอบวันที่เจ็ดต้องเดินกี่รอบแล้วทำยังไงก็ย้ำอยู่นั่นแหละพวกเขาสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้โดยฤทธิ์ของพระเจ้าในชีวิตของพวกเขาและเขาจะสามารถพิชิตเมืองได้ด้วยสิ่งที่เขารู้ว่าต้องทำอะไรอย่างต่อเนื่องแล้วก็จำขึ้นใจถึงแผนการที่พระเจ้าให้กับเขา ครับในการทำงานของคริสตจักรหรือในการทำงานร่วมกันกับพี่น้องเราก็ต้องทบทวน แผนการหรือวิธีการหรือยุทธศาสตร์บางอย่างที่เรากำลังใช้ เพื่อที่ทุกคนจะเข้าใจสิ่งที่เราต้องทำ เพราะหลายคน บอกแล้วลืมบอกแล้วลืมก็ต้องย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกก็ประกาศแล้วประกาศอีกว่าต้องทำอย่างไรชีวิตจะเติบโตต้องอ่านพระคำชีวิตที่เติบโตต้องร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องต้องเรียนพระคัมภีร์วันโน้นวันโน้นวันนี้วันนี้ทุกอาทิตย์เราก็ประกาศย้ำแล้วย้ำอีกก็เป็นวิธีการซ้ำๆที่เราต้องทำเพื่อชีวิตของเราแล้วเราควรทบทวน บางครั้งที่เราจะนำอย่างนี้เราควรทบทวนคำสอนที่เราจะแบ่งปันจนกว่ามันจะกระจ่างในความคิดของผู้ฟัง บางครั้งเราเรียนบทนี้แล้วก็เรียนอีกแล้วจะได้ซ้ำเติมแล้วก็กระจ่างยิ่งขึ้นแล้วก็จำได้ ถ้าเราพูดถึงการสอนเด็กในโบสถ์นี้วิธีการที่จะสอนเด็กเราก็ต้องสอนโดยมีภาพที่ชัดเจนเพื่อเขาจะเห็นและจะได้ยินและจะทำตามได้ ได้เห็นได้ยินแล้วถึงจะทำตามได้ง่าย บางทีได้ยินนี่อะไรทำยังไง มันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นการสื่อสารของเราก็เช่นกันเราจะสื่อสารกับพี่น้องคุณควรเห็นภาพที่ชัดเจนเราต้องสื่อสารผู้ใหญ่จะฟังเข้าใจและทำตามสิ่งที่เราพูดได้ต้องสื่อสารให้ชัดเจน แล้วคนฟังก็ต้องฟังอย่างตั้งใจและก็นำไปปฏิบัติได้ แต่ถ้าสมมติว่าอย่างนี้ก็แล้วกันสมมติว่าคุณจรัญเออ สมมติว่าคุณจรัญก็แล้วกันเอาคุณจรัญคุณจรัญคุณจรัญไม่เคยนำกลุ่มเลย ก็จะทำได้ยังไง ก็ต้องให้นำสักกลุ่มหนึ่ง สมมุติว่าเขาไม่เคยทำแน่นอนคำถามจะอยู่ในใจของเขาเยอะแยะเลย แต่คำถามเราเหล่านั้นจะได้คำตอบแน่นอน ก็คือคำถามจะมีผมจะสอนอะไร ผมจะแบ่งปันนานแค่ไหน ผมควรจะนำประชุมอย่างไร ผมควรจะอธิษฐานเผื่อสมาชิกไหม ในกลุ่มนี้ผมควรใช้เวลาอธิษฐานนานแค่ไหน อะไรนี่เป็นคำถามขึ้นทั้งหมดเลยทำไม่ถูกแต่ทุกคำถามจะได้รับคำตอบเมื่อให้เขาทำอย่างวันนี้คุณจรัญทำได้สวยมากเลยผมนั่งฟังโอกาสดีมากเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าคุณจรัญสอนสุภาษิตต่อ นี่ นี่ก็อะไรบางอย่างพี่น้องหลายคนคนอื่นก็ได้นะที่ไม่เคยนำกลุ่มลองนำดูแล้วเราจะมีคำถามตั้งก่อนทำเราจะมีคำถามเยอะเลยแต่ถ้าเราทำไปแล้วโอ้ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับก็เป็นอะไรที่ชัดเจนและมีคำตอบเมื่อเราทำลงไป นี่คือเหตุผลที่จะต้องพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าหัวข้อที่หยิบยกขึ้นมาพิจารณาจะชัดเจน โยชูวาทบทวนยุทธศาสตร์ในการยึดเมืองกี่ครั้งอ่านดูเราก็อ่านเอ้ยอะไรเอออะไรอีกแล้วก็คือพูด แผนที่พระเจ้าให้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นแหละทบทวนแผนยุทธศาสตร์ ก่อนจะไปทำจริงนะครับสำคัญเอาละกำแพงเมือง ต้านโยชูวาไม่อยู่เหตุผลประการที่ห้า เพราะโยชูวาใช้ยุทธวิธีของพระเจ้าอ้าว เมื่อกี้บอกยุทธวิธีตอนนี้ใช้ยุทธวิธีตอนนี้ใช้ก็บอกอีกนะทำยังไงทำยังไงบอกอีกบอกซ้ำอีกนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วโยชูวาใช้ยุทธวิธีที่พระเจ้าบอกกับเขา เวลาเขาใช้โยชูวาจะสามารถพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำของตัวเขาเองและเขาสามารถนำประชาชนไปเอาชัยชนะได้ คือถ้ามีวิธีมีแผนของพระเจ้ามีวิธีของพระเจ้าแต่ไม่รู้วิธีเอาไปใช้ มันก็ไม่มีผลสำเร็จเพราะปัจจุบันเรารู้ว่ามีคนจำนวนมากพูดถึงเรื่องของภาวะผู้นำ ผู้นำคือใครใครคือผู้นำ ผู้นำน่าจะเป็นผู้ตามได้ด้วยใช่ไหม หรือบางคนบอกว่าผู้นำคือผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นผู้นำประเทศก็คือผู้นำประชาชน เขาเป็นผู้รับใช้ของประชาชน เพราะฉะนั้นเราต้องมองให้ดีนะครับเขาไม่ใช่ ผู้ที่จะสั่งหรือชี้นิ้วสั่งใครต่อใครนั่นคือผู้นำนะครับ ครับ แล้วทีนี้พูดถึงความสำเร็จของงานที่ผู้นำทำนี้ มันจะเป็นอะไรโดยทั่วไปเรามักจะวัดจาก วัดจากการครอบครอง วัตถุ หรืออาจจะตัดสินจากสิ่งที่เขามี โดยไม่คำนึงถึง สิ่งที่เขาได้มาแล้วทำลายครอบครัวตัวเองหรือโดยไม่คำนึงถึงวิธีการที่จะได้มา คนของพระเจ้า อย่างโยชูวา เขาเป็นคนลักษณะไหน ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็คือเขาจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าทั่วไปเราเรียกว่าแตกสลายภายในก็ได้ คือเขาไม่เห็นว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ เขาไม่มีอะไรเหลืออีก แต่เขาอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า โดยพระหัตถ์ของพระเจ้าการแตกสลายของคนเราแต่ละคนภายในชีวิตของเราว่าเราไม่มีอะไรเราไม่เป็นอะไรเราไม่เหลืออะไรเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนคนนั้นที่พระเจ้าจะใช้เขาได้เป็นอย่างดี พระเจ้าทรงใช้ความเลวร้ายเพื่อสร้างอุปนิสัยของเราให้แบกภาระ ในการรับใช้ได้ เพราะอะไรเพราะเรามักจะคิดถึงปัญหาแต่พระเจ้าคิดถึงอะไรพระเจ้าคิดถึงงานที่ทำเรามักจะคิดถึงครอบครัวแต่พระเจ้าคิดถึงคนรุ่นต่อไป เรามักจะคิดถึงตัวเราเองแต่พระเจ้าคิดถึงชีวิตนิรันดร์ คิดต่างจากเรานี่คือเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าจึงต้องการผู้รับใช้ที่มีจิตใจเหมือนกับพระองค์และสามารถที่จะไว้ใจเรื่องที่พระเจ้าให้เรารับผิดชอบได้ คนที่พระเจ้าให้เรารับผิดชอบนั้นคนคนนั้น คือพี่น้องทั้งหลาย คือคุณ คือผม หรือเปล่า นะครับ ไอการได้ยุทธวิธีของพระเจ้ามานั้นนั้น เราจะต้องลงทุนนะถ้าเรียกว่าลงทุนก็ได้ลงทุนคือเราจะต้อง เรียนรู้ยุทธศาสตร์หรือแผนการที่พระเจ้าจะให้ด้วยการอธิษฐานด้วยการทำงานตามมาด้วยการอ่านหรือฟังพระวจนะของพระเจ้าเราต้องไม่เว้นว่างที่จะเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าโยชูวา บทที่หนึ่งข้อที่แปด ข้อเริ่มต้นโยชูวาก็บอกไว้ว่าต้องไม่ห่างเหินจากพระวจนะคำของพระเจ้า นะครับนอกจากอธิษฐานและทำงานแล้วก็ตามด้วยการอธิษฐานอย่างที่โยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่แปดบอกว่า
โยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่แปด อย่าให้หนังสือคำบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้า เจ้าจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ แล้วเจ้าจะมีความจำเริญ แล้วเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี
ครับเมื่อพระเจ้ามอบหมายหน้าที่ให้กับเราและเปิดยุทธศาสตร์หรือเปิดแผนหรือเปิดวิธีการของพระเจ้าให้กับเราแล้วเราจะต้องสนิทกับพระองค์เสมอด้วยเราต้องหนุนใจพี่น้องของเราว่าให้ร่วมงานของพระองค์ เพื่อน้ำพระทัยของพระองค์จะเป็นจริงในชีวิตของเราทั้งหลายได้ ตรงนี้ความสำ คือความสำเร็จในงานของผู้นำหรือความสำเร็จของกลุ่มชนหรือความสำเร็จของใครก็ตามความสำเร็จเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ แน่นอนหรือแผนที่พระเจ้าให้กับเราหรือวิธีการเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนแต่ถ้าโดยทั่วไปแล้ว โดยทั่วๆไปแล้วก็จะยอมให้ มีการใช้ความสามารถของมนุษย์ในระดับสูงสุดเพื่องานนั้นจะสำเร็จ แต่ถ้าว่ายุทธวิธีของพระเจ้าแล้ว ที่พระเจ้าให้กับเราหรือเราได้รับยุทธวิธีของพระเจ้ามาแล้วมันเกี่ยวข้องกับ พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเกี่ยวข้องกับพระเจ้าโดยตรงเพราะฉะนั้นงานจะสำเร็จหรือไม่เราต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าตลอดไปเท่านั้น ไม่ใช่งานทั่วไปที่ใช้ความสามารถสูงสุดของเราแล้วสำเร็จ ถ้าเรารักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแล้วจึงจะสำเร็จผลตาม สิ่งที่พระเจ้ามอบหมายกับเรา ครับ สรุปแล้วจริงๆโยชูวาเป็น คนหนึ่ง ในนักยุทธศาสตร์ทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศอิสราเอล เพราะพระเจ้าทรงนำในทุกสิ่งที่เขาทำ ถ้าคุณต้องการเป็นผู้พิชิตเหมือนอย่างโยชูวาจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องมียุทธวิธีที่มาจากพระเจ้า ซึ่งต้องอาศัยความพยายามหรือความเอาจริงเอาจังความเชื่อฟังและทำตามพระบัญชาของพระเจ้าอธิษฐานและอ่านพระวจนะของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องตามที่พระองค์ ฝากข้อคิดสุดท้าย จากโยชูวาบทที่หก ในชีวิตของเราถ้าเรากำลังจะพิชิตสิ่งใดงานใดอุปสรรคใดปัญหาใด ถ้าเราจะพิชิตงานนั้นมักจะมีอุปสรรคต่างๆขึ้นมาปกป้องหรือว่าไม่ให้เราไปถึงความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำลายอุปสรรคเหล่านั้น แต่อย่างไรก็ตามพระเยซูคริสต์ประทานความมั่นใจแก่เราว่าไม่มีกำแพงใดสามารถตั้งอยู่หรือต่อสู้กับกองกำลังที่กำลังเคลื่อนไปข้างหน้าหรือคริสตจักรของพระเจ้าของพระคริสต์ที่กำลังเคลื่อนไป คริสตจักรที่กำลังเคลื่อนไปน่าจะหมายถึงคริสตจักรยะลา